หน่อยนะครับสามสิบกรกฎาคมที่ถึงนี้นะครับนะก็คือวันอะไรวันพรุ่งนี้นะ วันนี้ยี่สิบเก้า พรุ่งนี้จะมีการพิจารณาอุทธรณ์ให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชราชการเนี่ย นะเขาจะพิจารณาอุทธรณ์เนี่ยว่าการให้บิ๊กโจ๊กออกจากราชการเนี่ยชอบด้วยกฎหมายหรือไม่ ถ้าสมมุติมันไม่ชอบ นะ พี่โจ๊กก็กลับมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติเป็นรองผบตรเหมือนเดิม ส่วนแล้วก็ มีโอกาสในการเข้าชิงตำแหน่งผบตรคนถัดไป นะถ้าถ้าสมมติมันเป็นอย่างนั้นน่ะ แต่ถ้ามันไม่ใช่ก็ก็จบกันไปพี่โจ๊ก <laughs> พี่โจ๊กก็หวานเจี๊ยบก็ไปไปเป็นนายกแทนแล้วกันผบตรไม่ต้องเป็นแล้วครับพี่โจ๊กครับพี่โจ๊กก็ไปเป็นนายก ตั้งพรรคการเมืองใหม่แต่เท่าที่ผมทราบพี่โจ๊กก็เตรียมเตรียมไว้แล้ว เตรียมเตรียมที่จะเป็นนายกแล้วนะ เพราะว่าพี่โจ๊กแกก็หวานเจี๊ยบแล้วคนก็รู้จักกันทั้งประเทศอ่ะ นะโจ๊กหวานเจี๊ยบ คิดอะไรไม่ออกบอกโจ๊กจุกรู นะคิดอะไรไม่ออกบอกโจ๊กแต่ตอนเนี้ย โจ๊กคิดอะไรไม่ออกเลยไม่รู้ว่ากูจะกลับมาเป็นผบตรได้หรือเปล่าแต่กูก็ไม่รู้จะบอกใคร บอกเศรษฐาก็เป็นไงไม่ช่วย บอกทักษิณก็ไม่ช่วย บอกวิษณุอ่ะก็ช่วยนะช่วยตีความนะ <laughs> แต่ตอนนี้ก็ไม่รู้พี่โจ๊กเนี่ยจะได้กลับมาหรือเปล่าก็รอพรุ่งนี้เขาจะพิจารณาอุทธรณ์ว่าคำสั่งสตชที่ให้โจ๊กออกจากราชการชอบไหม ถ้ามันชอบโจ๊กก็จบโจ๊กก็ต้องไปนู่นศาลปกครองศาลปกครองสูงสุด กว่าจะกลับมาอีกทีก็ เออไม่รู้กี่ปีนะ นะครับก็เป็นกำลังใจทุกคนนะครับ นะทุกคนนะครับพี่เดเป็นกำลังใจให้หมด นะครับก็ตราบใดที่ศาลยังไม่ตัดสินก็ถือว่าพี่โจ๊กคือผู้บริสุทธิ์ผุดผ่อง ตามรัฐธรรมนูญมาตรา ยี่สิบเก้า วรรคสอง นะครับนะ